มาเร็วเรามากินข้าวกัน เอออย่ามาสะบัดสะบิ้งสะบัดสะโบกเออ อ้าว เอาน้องไปด้วยเอาน้องไปด้วยจะมาทิ้งน้องกลางทางเหรอ เออ เอาไป มาเอาชามมาเอาชามก่อนพาเพลิน ไปหาใครละในครัว มามาเอาชามกับแม่ น่ะน่ะเร็ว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  อ่ะขอตุ๊กตา อ่ะไปเอาชามข้าวไปรอในครัวเอาทำอะไรอีกอ่ะ เอาชามไปสิคะนี่นี่นี่ปวดขี้เหรอ อ่ะเอาไปขี้ไปขี้ นั่งลงแล้วสวัสดีค่ะด้วยเดี๋ยวสวัสดีค่ะก่อนพาเพลิน เออ เดี๋ยวสั่งขยะแม่กระจาย อือหืออือหือเอามาให้แม่ถึงมือ เก่งมาก เดี๋ยวเดี๋ยววางก่อน ค่อยๆเออ อ่ะ อ่ะแม่ใช้แล้วไปเอาตุ๊กตามา อยู่นี่ค่ะ อืม โยนให้แล้วมันชอบเข้าไปในนู้นไงลูกบอลน่ะ เข้าไปใต้นู้นน่ะใต้ล้อมอเตอร์ไซค์แล้วไอ้เขม่า มันก็หัวดำออกมาไงเออ ต้องเล่นบนห้องอย่างเดียวอ้าวป้าเขากินแล้วเขาไม่ให้เขาเพลินหรอกเว้ย
อืม ไม่ได้นี่ของป๊า
ของป้าเขา มาหาแม่นี่มา จะกินไม่ได้
ของป๊า
นี่สดเราดูหางที่พื้นเลยกวาดเรียบแล้วอะ เดี๋ยวเขาก็ว่าทรมานหมาอีก เอาให้ได้ดิพี่แพงยังดึงได้เลยลูก เออเก่งค่ะ พอแล้ว เออเขี่ยงหมาหมดสิทธิ์ไม่ต้องมามอง หมดสิทธิ์ไม่ให้กินหรอกอันนี้ขึ้นมาจากเมื่อเช้านี้แล้วนะคะเพราะมันไม่ไหวมันร้อนรุ่มมากข้างล่าง เดี๋ยวหมาจะฮีสโตรกขนาดคนยังจะไม่ไหวเลยป้าปกติอ่ะไม่ค่อยขึ้นมาเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้ขึ้นมาทุกกลางวันเลยค่ะมาพร้อมกระติกน้ำใส่น้ำแข็งมาหนึ่งกระติก สภาพไม่ไหว หาหาที่เย็นๆอยู่กันนะคะทุกคนทั้งคนทั้งหมาทั้งแมวนะเนี่ยหมาก็อยู่ตรงเนี้ย ลูกเดี๋ยวฮีสตกมา มาเอาตุ๊กตามา อ่าแล้วจะบอกป๊าไหมคะ ไปเลยหรือบอกป๊า เอาไงไปเลยหรือบอกป๊าคะ บอกป๊าเหรอ อ่าเดินวนอีก ชี
ขึ้นบ้านไปขึ้นบ้านนะ
ไป ไปไปมันร้อนลูก เออไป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  มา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  ไปเลยไปเลย ไปเปิดแอร์ให้ มา อือ อ่ะ อันนี้คุมที่นอนไว้เตรียมมาช่างเขาจะมาดูแอร์ ป๊าขึ้นมาแล้วต้องคาบตุ๊กตามาทำไม
ใช่เหรอข้ามมาให้เหรอ
คาบมานอนข้างๆป๊าเหรอ ฮะ ทำไม คาบมาทำไมคุณ เนี่ยเราเคลียร์ห้องรอแอช่างแอร์มาล้างอยู่
โอ้ยร้อนมากเลย
ร้อนมาก
เป็นที่สโตรก
ป๊าก็จะไปนั่งอยู่ทำไมข้างนอกเอาข้ามเลยมารยาทดีมากเอาขุดขุดมุดไม่พอใจไม่พอใจ มารยาทดีที่สุดในโลก เนี่ยเนี่ยพ่อแม่สั่งสอนดีมากเออ เนี่ย ดูดูทำเออ
ไม่พอใจอะไร
ไม่พอใจไม่พอใจเช็ดหน้าเช็ดตา เออ
ไม่พอใจอะไร
ไม่พอใจ
ผมเมื่อ
ไม่พอใจ
ที่ไม่เป็นเลย
เออตลกอ่ะนอนไปเลยไม่มีใครเขามาเอาใจนักหนาหรอก เออไม่พอใจก็ไม่พอใจต่อไปไม่มีใครสนหรอกอย่า ง่วงก็นอนไปเออ อ่ะเขาโบกมือแล้วน่ะเขาเอาเขาสนใจแล้วน่ะไปเด
ไปใกล้ๆมา
ไปนอนใกล้ๆป้าดิไป
ไป
นะไม่นอนใกล้หรอกจะกินขนม หวังแต่กิน เออเห็นไหมง่วงก็นอน ทำพูดอะไรจะพูดอะไรจะพูดอะไร
ไม่สบาย
นอนไปเลย หายใจเสียงดังอ่ะแม่ก็เลยเรียกหนูมาหนูต้องไปผ่าตัดแบบจุ้มไหมเนี่ย ฮะช่วงเนี้ยอากาศตั้งแต่อากาศมันร้อนเนี่ย พาเพลินหายใจแบบอึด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 ดังตลอดเลยค่ะ ป้าเขาตัดสินใจเปลี่ยนแอร์ให้แล้วลูกเดี๋ยวพี่ตั้มเขามาติดให้ใหม่ทนอีกหน่อยนึงเข้าใจเปล่า เออ ทำไมอ่ะ ฮะ จะกินหนมแก้ร้อน เหรอหนมอะไรอ่ะหนมแก้ร้อนอยู่ไหนอ่ะ ไหนไปหยิบมาดิไหนหนมอันไหนหนมอันไหนมันแก้ร้อนได้อะเอามาดูดิหนมแก้ร้อนคืออะไร เอามาทางนี้เลยไม่ต้องวนไปตรงไหนมานี่ค่ะอ่ะมานี่แม่ทำกันลื่นไว้ให้ตรงนี้แล้วอ่ะนั่งลงนั่งลงคอย สวัสดี อ่ะ yes ไหนดูซิ อ่า อ่าหนมแก้ร้อนนะโอเคนะนะ แล้วก็ไม่ต้องฮืดฮืดฮืดอีกนะ รู้ป่ะ เออ ฮืดเสียงแบบเสียงเหมือนหมาพันปักอะค่ะทุกคนเสียงฮืดฮืดแบบนั้นอะเออไป ไปพัดเหรอ
เลยเปล่า อ้วน เออเนี่ย
คือยังไง
อ้วนแล้ว
ป้าบอกอ้วนแล้ว ใครอ้วน พาเพลินอ้วนใช่ไหม
อ้วนเปล่า
อ้วนไหมคะ
อ้วนเปล่า
พาเพลินอ้วนไหม มาทำอะไรแม่แค่ถามว่าอ้วนไหม
ให้ดูใกล้ๆไงอ้วนไหม
ให้ดูใกล้ๆว่าอ้วนไหมเหรอน่าจะอ้วนแหละหายใจคือหัดคือหัดเนี่ย
อ้วนแล้ว
อ้วนแล้วน้องอ้วนแล้วน้องรู้ไหมคะ น้องอ้วนแล้ว น้องใกล้อย่างเงี้ยแม่ต้องถอยหลังอ่ะนอน <laughs> อ่ะกัดไปซะแทะไป เชื่อฟังด้วยนะ เน่ามากเลยนะพี่กวินน่ะน้องกวินน่ะหน้าดำปีเลยอ้าวง่วงนอนนอนนอน
ง่วงนอน
โอเคนอนนอนนอน
ทำทีไรหาวทุกที
บ๊ายบาย
หาวของเล่นเต็มเลย
เนี่ยเนี่ยของใครก็ไม่รู้โอ้ยป้าก็ต้องเก็บอะค่ะ แม่เก็บขนแล้วป้าก็ต้องเก็บตุ๊กตาลูกค่ะ
ซื้อแล้วไม่ซื้อให้แล้ว ไม่ไม่เก็บไม่ซื้อให้แล้ว
<laughs> เอออาบน้ำหรือจะเล่นกับลูกอ่ะน่ะไปบีบจมูกมัน ไปบีบจมูกมันหยุดหยุด stop อย่าเนียนอย่าเนียน แหมเอะอะเข้าทาง เอะอะเข้าคลังแสง จะลื่นลูกแม่เอาผ้าปูออกไป เออ ไม่เอาอ่ะ ไม่แลกอะไรทั้งนั้นน่ะ ว้าย เทปแลบเล็บแม่ โอ้ยโอ้ย
ว่าอะไร เออ
เดี๋ยวตกที่นอนหรอก
เออมันคืออะไรช้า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  ช้าช้า ช้าช้าเลย เออ อ้วนแล้วว่ะลืมเลย
เออมาอ้วนแล้วก็ยังว่าลูกอ้วนแต่ก็ให้เยอะซะ
เยอะแล้วพอแล้วพอเลิกเลิกเลิก
เออ ขอบคุณน่ะ ไม่ทำหรอกไอ้ตูดหมึก
ขอบคุณก่อนเร็ว นะขอบคุณก่อน เร็ว ขอบคุณก่อน เร็ว ขอบคุณก่อนนะเออ ข้างหนึ่งข้างนี้ ข้างนี้มา เออ รักไหม เออขอบคุณ ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง เอาข้างนี้มา ข้างนี้มา ข้างนี้มา อีกทีหนึ่งข้างนี้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอบคุณก่อน
มันยิ้มเจ้าเล่ห์อ่ะ อ่ะแล้วขึ้นคอ อึ๊บ
รักด้วย รักไหม
เร็ว
รักไหม รักเปล่า
ว้าย นั่นไงลูกสำลักเลย นี่เนี่ย
รัก รักเร็ว ฮึบฮึบ รักเร็ว
เอาเร็ว
รักเร็ว นี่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 เคาะไหล่
หาวแล้ว
อืม
โอ้โหตัว ไม่หาหรอก
แค่นี้เนี่ยเนี่ยนี่เร็ว
แล้วมันเบื่อมันแล้วเอาไปนอนไปไปนอนไป ไป พาเขาเข้าห้องน้ำเขาดับไฟแล้วพอเพลินก็นอนได้แล้วนะคะ
ไปนอนเข้าที่
ไปนอนหมดเวลาค่ะบ๊ายบายนะคะ
เข้าที่เข้าที่
บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์นะคะ อ้าว นี่ให้เข้าที่ อืม คันละ <laughs> เอามานอนนอน คันปากเปียกปากนะปากเปียกเมื่อกี้ดีปากเปียกปากแฉะ <laughs> เอาเกาเข้าไปโอ้